โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับเป็นอีเวนต์เสริมนะครับเข้ามาใหม่นะครับก็ เป็นจี้เครื่องรางนะครับวาเลนไทน์นะครับโอ้โหขออนุญาตบล็อกได้ปะบล็อกได้ไหมไม่รีวิวเลยได้ปะเกลียดอ่ะโอ้โหนี่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ผมต้องปิดฟงปิดเฟซหนีแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เรามันคนโสดอะเนาะเห็นแล้วแบบสะเทือนใจเออนี่ขออนุญาตไม่สุ่มเลยด้วยไหมไหมเนี่ย เนี่ยเออโมโหแล้วเนี่ย <laughs> นะครับขออนุญาตไม่สุ่มเลยเคืองตานะครับเอออ่ะเดี๋ยวมาดูที่ความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับจี้วาเลนไทน์นะครับผมที่เราไม่ชอบเออ <laughs> นะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถก่อนเดี๋ยวนะครับมาใหม่เหมือนมาใหม่สามจี้นะทุกคน นะครับอ่าเดี๋ยวขอดูจี้ใหม่ก่อน นะครับอันนี้เป็นดาร์กโดนลูกอมวาเลนไทน์ความสามารถอะไรอ่ะเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือก เมื่อตกพื้นที่ของฉัน เมื่อตกพื้นที่ของฉันใน turn ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังคู่ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด ผมว่าจี้นี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับมันวอนนะตัวอื่นถามว่าพอใช้ได้ไหมก็ก็พอใช้ได้นะ ผมว่ายังยังไม่ค่อยแบบว้าวมากนะครับยังไม่ค่อยแบบว่าเอาไปเล่นได้หลากหลายตัวนะครับถ้าว้าวๆผมว่ามันวอนแหละนะครับที่เหมาะๆนะ สำหรับจี้นี้นะครับผม แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ดาร์คโรซูเปอร์ลูกอมวาเลนไทน์นะครับทุกโอกาสการทอยต่อของฉัน โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์โลซูเปอร์สูงสุดสองขั้นเมื่อไม่แสดงผลบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ายทันทีภายในแถว โอ้ยแบนทันทีภายในหกช่อง ข้างหน้าจากนั้นอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในระยะเหมือนคล้ายๆกับตัวอะไรวะหรือคล้ายๆกับจี้ไหนวะ เออแล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง อืมความสามารถก็ไม่ได้น่าเกลียดนะผมว่า มีสร้างโล่ได้ย้ายด้วย อันนี้ก็ผมว่าน่า ใครชอบก็น่าจัดไว้นะผมว่าไม่ได้น่าเกลียดน่าจะใช้ได้หลายๆตัวแต่ว่า ย้ายมันไปได้แค่ข้างหน้านะทุกคนหกช่อง มันก็ถ้าไปข้างหน้าหลังได้ด้วยนี่ผมว่าจะว้าวมากเลยอะนะครับแต่ก็ดูดูก็น่าใช้อยู่ค่ะถ้าใครชอบจัดก็ได้นะแต่ผมไม่ชอบไงผมเกลียดผมเกลียดที่คำว่าวาเลนไทน์ มันแทงใจดำ มันแทงใจดำใครจะทำก็ทำไปเลยนะครับ นะครับ ก็ดีดีนะ ผมผมมองว่าโอเคก็น่าใช้อยู่นะครับ อืม อันนี้ หมวกราชาที่ถูกในประเทศวันวาเลนไทน์นะครับ เพิ่มความสามารถควบคุมแม่นยำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า คู่คี่เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายและป้องกันการดักจับ ของฝ่ายตรงข้ามสองครั้ง นะครับ แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีหนึ่ง อ่า สองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn โอกาส แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเกาะร้างจำนวนสองครั้ง อันนี้ก็ อืม ก็ดีนะ ก็ดีอยู่ นะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ต้องจัดก็ได้ เพราะว่ามันก็มีจี้อย่างอื่นที่พอใช้หลากหลายอยู่ เพราะว่าจี้ในประเทศเราก็มีเยอะ แต่ถ้าใครชอบอยากจะจัดก็ได้นะ ผมมองว่ามันเอาตัวอื่นมาใช้ได้อยู่ เพราะว่าจี้พวกในประเทศเนี่ยก็มีหลายตัวอยู่ที่เป็นไอ้นี่ เอามาเล่นคู่กับหมวกเก่าเราก็ได้นะครับ ที่ผมมองว่านะ อาจจะไม่จำเป็นต้องหา เพราะว่าอาจจะได้ช่วยประหยัดเพชรด้วย นะครับ แต่ถ้าใครชอบอยากจะจัดก็ได้ แต่ผมมองว่าเราเอาจี้อื่นใช้กับหมวกที่เรามีอยู่ก็ได้ เพราะว่า ในประเทศอะค่อนข้างค่อนข้างมีเยอะอยู่นะนะครับ จี้ความสามารถในประเทศเนี่ยนะครับ ผมมองว่าอันนี้เราสามารถข้ามได้นะครับ ไม่ต้องทำเนาะ เออ สำหรับผม ผมอะชอบจี้นี้แหละ อีนาร์โลซูเปอร์เนี่ยนะครับ ใคร ใคร ใครอยากส่งมาให้ผมรีวิวส่งมาได้นะ แต่ผมไม่ทำหรอก ผมเกลียด เกลียด เกลียดมันเลย แต่ใคร ใครอยากส่งจี้นี้มาให้รีวิว ส่งมาได้นะครับ ผมอยากรีวิวอยู่จี้นี้ นะครับ ขอพักเพชรก่อนนะครับ โดนไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ชอบวาเลนไทน์ด้วยแหละนะครับ ขออนุญาตไม่สุ่มเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากส่งจี้นี้มา ทัก ทัก ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ สำหรับจี้นี้เนาะ ผมว่าจี้นี้แหละ น่า น่า น่าว้าวสุดอะ เอามาอันนี้เล่นนะครับ แล้วก็ มีพวกจี้เก่าๆด้วยใช่ปะโอ้โห ทุกวันนี้มันใช้เพชรเยอะอะ บางทีแม่งสองสามหมื่น สองหมื่นเลยนะทุกวันนี้จี้ถ้าทำ dark ด้วยอะ อันนี้ก็เป็นจี้เก่าๆแล้วทุกคนอาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ ผมว่าพวกนี้ข้าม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 ไปเหอะ นะครับ ข้ามข้ามเนาะ ผมมองว่าข้ามนะ มันเป็นจี้เก่าๆไปนานแล้ว นะครับ อืม แต่ถ้าใครอยากจะจัดก็ได้นะ แต่ก็ใช้ไม่เยอะนะวัตถุดิบใช้สามมาเดียว มันก็เอามา adapt ใหม่เนี่ยทุกคนเป็นวาเลนทงวาเลนไทน์แต่ว่าน่าจะข้ามแหละ ผมว่ามีน่าสนใจแค่จี้เดียวนะ ดูดูจากทรงแล้วที่ผมสนใจนะครับ ก็คือไอ้นี่นะครับ Dark Low Super ลูกอมวาเลนไทน์นะครับ นอกนั้นก็ แนะนำว่าให้ทุกคนข้ามแล้วกันนะครับ แนะนำให้ทุกคนข้ามแล้วกันเนาะ เออ มีอะไรอีกไหม ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับ ไม่ค่อยอยากไอ้นี่นี่เจ้าตัวละครอีเวนต์หน้าเป็นตัวละครวันวาเลนไทน์อีกแล้วโอ้ไม่สุ่มหรอกนะครับ อืม ไม่ชอบ นะครับ วันที่สิบสี่นี้เราก็จะแบบว่า ไม่เข้าฟงไม่เข้าเฟซอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> ชุกป๊อกคนมีคู่ให้หมดเลย อืม ไม่ใช่นะครับ อันนี้มีอะไรมาขายบ้างอะในร้านค้า โอ้ แพ็คการ์ดสติกกงสติกเกอร์นะครับ อืม อุ้ย ลูกบาศก์สุ่มห้าพันเพชรกับอะไรอะ กับห้าพันลูกอมดาวปะ อ๋อ ห้าพันลูก อ๋อ ห้าพันลูกอม ห้าพันเพชรหรือห้าพันลูกหินนะครับ อืม ของก็มาขายเยอะ แต่ถ้าใครไม่รีบอะผมว่า อ่า ไอ้แพ็คการ์ดสติกเกอร์รอเติมช่วงหลังๆอะจะคุ้มกว่า เพราะจะได้เยอะนะครับ ถ้าใครไม่รีบนะ ถ้าใครไม่รีบเติมช่วงนี้นะ ผมว่ารอ รอเติมพวกหลังๆอะจะคุ้มกว่านะครับ สำหรับพวกการ์ดแพ็คการ์ดสติกเกอร์อะ เดี๋ยวสักช่วงกลางๆซีซั่นน่ะนะครับ น่าจะคุ้มกว่า แล้วก็มีพวกแสงครับ พวกจี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ลูกบาศก์แบบเลือกแสง อีโว นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ วัตถุดิบ dark เนาะ สำหรับใครที่แบบไม่ ไม่อยากหาวัตถุดิบเพิ่มนะครับ ก็ ก็มาเติมได้ห้าเหรียญก็ราคาก็ถามว่าแพงไหม ก็ ก็ ก็แพงอยู่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาท นะครับ อืม อันนี้ก็เป็นแบบแนวสุ่มจี้นะครับ แนวสายเสี่ยงดวงต่างๆเนาะ เออ ใครเป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงก็มาจัดได้ อันนี้อะไรอ่ะ บ้านหิมะ โอ้ ยี่สิบสี่เหรียญ ยี่สิบห้าเหรียญ อ๋อ โดนอิเล็กทรอนิกส์หิมะ ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ลืมความสามารถ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้บ่อยแล้วนะ พวกที่เนี้ย เออ อันนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นกอีทเหรอ นกอีทก็ไม่เคยได้ใช้อ่ะ ลืมแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ใช้ไง ผมไม่ได้หามา ผมลืมแล้วความสามารถ <laughs> ไม่รู้อะไร เออ ว้าว ทุกคน ตัดการ์ดแปดสิบ อุ๊ย ใครอยากเติมได้ออฟดีๆ ก็ใครอยากจัดออฟมาจัดได้นะ ออฟดีอยู่นะ ตัดการ์ดแปดสิบครับ เกาะร้าง หนีเกาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ล็อกค่าผ่านทาง สี่สิบ ยกเลิกขังขัง <laughs> ยกเลิกขังฟองสบู่ สี่สิบห้า ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ หกสิบ อืม ยกเลิกการเรียก อันนี้สลายการนางฟ้า แต่น่าจะเป็นการสุ่มเปอร์เซ็นต์ปะ ไอ้พวกเนี้ย เกาะล้าง อันนี้ได้สองอัน แต่ว่าน่าจะเป็นสุ่มเปอร์เซ็นต์นะ พวกนี้ได้สองอัน ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นสุ่มเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกเนี้ยได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยนะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะเป็นสุ่มเปอร์เซ็นต์แหละ ใครอยากรู้ก็มาดูดูตรงอัตราไอเทม ขี้เกียจเลื่อน เออ มันมาดูตรงเนี้ย จะรู้ว่าสุ่มเปอร์เซ็นต์เปล่า เออ อันนี้ก็ยังไม่ ผมว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่แบบอยากได้แบบคุ้มๆนะ ก็รอช่วงกลางซีซั่นนะครับ สำหรับแพ็กการ์ดพวกนี้เนาะ มันจะคุ้มกว่าได้ สามสิบ ใบเลยนะ บางทีอ่ะเติมเหรียญนึงอ่ะนะครับ อืม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้แหละทุกคน ผมว่าอีเวนต์นี้ก็ไม่ค่อยว้าวมากเท่าไหร่ มีแค่จี้นั้นแหละที่น่าสนใจสำ- สำหรับผมนะ ก็ใคร ใครจัดจี้นั้นมาอยากส่งมาให้รีวิวส่ง ส่ง ส่งมาได้นะครับ เออ นี่ ใคร ใครจัดจี้นี้มานะ อยากแล้วอยากส่งมาให้ผมรีวิวส่งมาได้ เพราะว่าผม ผมไม่ทำนะครับ เออ ไม่ชอบเลยเนี่ย นี่ตอนแรกว่าจะไม่อัดด้วยนะคลิปเนี่ย เออ นะครับ อืม <laughs> ก็ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเออทุกคนอย่าลืมนะครับใครสนใจอยากจะเข้าครอบครัวทักทักมาได้นะหรือว่ากดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้คนขาดอยู่แต่คนขาดเยอะเลยเดี๋ยวโอ้ย นะครับอ๋อดูดิเตะออกไปตั้งเยอะนะครับได้เวลเจ็ดเองนะครับโอ้โห นะครับใครสนใจสมัครเข้ามาได้สมัครเข้ามาได้นะถ้าได้ห้าอีกห้าคนหกคนน่ะ น่าน่าจะเวลสิบแหละ นะครับต้องการห้าอีกห้าหกคนน่ะนะครับใครที่สนใจเก็บแจนะครับเก็บแจอย่างต่ำร้อยยี่สิบแจนะครับแค่นั้นนะครับผมชื่ออะไรไม่ต้องเปลี่ยนนะไม่ต้องดันคะแนนดันคะแนนนะครับใครสนใจก็ อ่ากดสมัครเข้ามาได้หรือว่าจะทักมาหาผมก็ได้นะครับนี่นี่กดสมัครเข้ามาได้นี่เห็นไหมเลื่อนเลื่อนตรงดูเลื่อนตรงอันดับดูเนี่ยนะครับแล้วก็กดสมัครเข้ามาตอนนี้คะแนนอยู่ที่สามแสนนะครับเออหรือว่าทักมาหาผมก็ได้ให้ผมส่งคะแนนให้ดูแล้วกดสมัครเข้ามานะครับใครสนใจอยากจะเข้าทักมาได้หรือว่ากดสมัครเข้ามาได้เลยแล้วก็ทักมาบอกผมว่าสมัครเข้ามาแล้วอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะกดรับให้ นะครับผมก็ รีบๆสมัครเข้ามากันเยอะๆนะ <laughs> หาหาคนเล่นยากมากเลยทุกวันเนี่ย นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วทุกคนคงต้องตัวขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ